ครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่เขาอัดแล้วก็ได้เวลาครับ แก่ครับบาดนี้ กะทีมงานอีโพตู้คือเก่าครับ อันนี้เพิ่นกะเอาคันนี้มา เอามาสองคันครับมื้อนี้ กับหกล้อครับ ปิดหน้าอีกแล้วครับ พี่ครับ หกล้อครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปถ่ายว่าตอนลงพุ้นล่ะครับ เพราะว่าตอนขึ้นหกล้อผมกะมาบ่ทันนะครับ มาทันตอนรถน้อยไปแล้ว ทีมงานเพิ่นกะมากหน้าหลายตาครับ ข้างคือเก่าครับ มาขึ้นเฟืองสามีนึงก็เต็มรถครับ โอ้ยโห บ่ยกแค่ดอก อันนี้แหละคำท่ายามทะเลเวียกรถ <laughs> โอ้ เอา พอได้ออกแฮงนำเขา ย่านลูกน้องไล่ออกเพิ่นก็ได้ กำมายืนเบิ่งซื่อๆ ลูกน้องเพิ่นก็สิไล่ออกครับ โอ้ กระจกก็บ่ได้ปิดเลยเนาะพวก เออ รถแก่เฟืองอีหลี รถแก่ของก็ต่างหาก <laughs> มื้อนี้ก็ของผมก็สิเป็นที่สำเร็จแล้วครับ โอ้ เฟืองกระเบาขนาดเจิดขึ้น เจิดขึ้น เฮ้ย ปานโยนก่อฟาง เสียหายจากก้อนโพน้ำหรือบ่ โย้ย ข้อยก็บ่ได้เบิ่งเนาะ เรื่องกะหัวปลาสนมุนเหมือนครับ ถ้าบ่แก่ก็ได้ จำเป็นกะต้องได้แก่ ได้อยู่บ่ 70 เนี่ย คันเนี่ย บ่เลย ได้อยู่บ่ 70 คันเนี่ย เออ ก็หมดพอดีล่ะ เออ บ่เบิ่ง ก็เข้าไปกดกระทืบไลค์ให้แน่เฮ้ บ่เบิ่งก็กดติดตามให้เดียวได้ โอเคครับ ตอนนี้ขู่น้องเพิ่นให้ติดตามครับ <laughs> มีการขู่อีก เอา เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งตัวหกล้อที่เพิ่นเอาขึ้นก่อนแล้วนะครับ ว่าได้น้อยได้หลายเท่าใด แต่เพิ่นว่า 200 ก้อนครับ เพิ่นเอาขึ้นในหกล้อนะ ผมถ่ายบ่ทันครับ ถ้าถ่ายตอนเอาเฟืองลงพุ้นแล้วนะครับ จั่งเจอกันครับ เดี๋ยวไปชมอยู่หกล้อกันเลยครับ ที่เพิ่นเอาขึ้นไว้ครับผม ครับ ตัวนี้กะ 200 ก้อนครับ ในหกล้อที่เพิ่นเอาขึ้นไว้เนาะครับ จักเพิ่นสิขับออกได้อยู่บ่ เพิ่นยัดหลายแท้ โอ้ เปิดแผงข้างเลยครับ เปิดแผงข้าง จับมาเลย พอ หลายๆ ครับ ทุมเพิ่นออกหกล้อมาเพื่อแก้สิ่งนี้ครับ แต่ว่าสิเข้าไปหน้างานได้อยู่บ่ เพราะว่าทางเข้ามันแคบเนาะครับ อ๋อ นี่คือเฟืองที่เพิ่นขึ้นไว้ 200 ก้อนนะครับ รอติดตามตอนลงครับผม รับชมกันต่อไปครับ นี่รถเฮากะทำการออกตัวไปแล้วครับ สองคันมาประจันกันเลยครับ นี่ครับ เพิ่นเอามาสองคันเลยครับ ทีมงานเข้มแข็ง ทีมงานโพตู้ อ๋อ เป็นตาตกแท้ตัวนะ อ๋อ มันคือกกเก๊กกกเก๊กอยู่แท้นะ มาสิฮอดที่หมายอยู่บ่เฮ้ ควายลกเล็กลกเล็กลกเล็กอยู่แท้ เอาละครับ รถเฮากะผ่านฉลุยครับตอนนี้ครับ บ่ติดบ่ล่มครับ สำหรับ 200 ก้อนก็ผ่านไปครับ 70 ก้อนก็ตามมาครับ ผ่านครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบัดตอนลง เฮ้อ ติดกกไม้บ่วะนะ สงสัยสิติดกกไม้ครับ เอาไปเบิ่งตอนลงครับผม โอเคครับผม ไปเลยครับ
ไปถ่ายเอาของในนะ
<laughs> ครับ สำหรับหกล้อฮะกะลงเรียบร้อยแล้วเนาะครับ บ่ทันเพิ่นครับ เพิ่นชวนคุยเพิ่นก็เลยบ่ได้ถ่ายครับ <laughs> เอาถ่ายคันน้อยเอาครับ <laughs> สำหรับเฟืองเพิ่นกะได้การครับ ทีมงานโฟโต้เพิ่นเลี้ยงให้พร้อมครับ คักๆ ครับ แจ่ม โอ้ อยากให้เด้ครับ โตหกล้อผมมาถ่ายบ่ทันเนาะครับ คำบ่ซันเห็นแล้วทีมงานเพิ่น ขยันขันแข็งผู้เติมละบาดนี่ บ่ได้เติมอันอื่นนะครับ เติมน้ำโค้กครับ <laughs> คักคักคักครับ โอ้ ในการ ทีมงานเข้มแข็ง <laughs> คำจับกล้องถ่ายแล้วไปเฮ็ดเวียกนำเขาโลด อีโพกระ โอ้ เบิ่งเอาครับ
เจ้าก็บ่จับ
อยากออกสื่ออยู่ดีเพิ่นเนี่ย โอ้ นี่ครับ เจ้าของเพิ่น คำผมจับกล้องยามใดแล้วเพิ่นสิเฮ็ดเวียกเลยครับ สำหรับอีโพกระ ครับ คลิปนี้กะบ่มีหยังหลายแล้วเนาะครับ เพราะว่าหกล้อเฮากะบ่ทันแล้วครับ 200 ก้อนเฮากะได้ เขาเอาลงไว้ครับ กะโอเคครับ สำหรับทีมงานโพตู้เพิ่นกะในการครับ ผมกับบ่าวดงอินดี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ